ครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ นะรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถโหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเควันนี้ก็ <laughs> จริงๆจะมารอเล่นกิจกรรม สงกรานต์นะ แบบแรกของรูนะ แต่ว่ากิจกรรมไม่เข้านะ วันนี้วันเสาร์อัปเดตมาเปิดเซิร์ฟมาตอนเที่ยงเนาะ ก็ ไม่ได้มีอะไรเข้ามา แต่มีกิจกรรมพวกแบบ The Box Challenge มีพวกเอ่ออะไร Spinning Lucky ปะ อ่าแล้วพวกใช่พวกกิจกรรมอ่ะ Donation ก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็น Refine ก็ได้มีกิจ เป็นกิจกรรมประจำเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วอ่ะ เออ ก็ ไม่ได้มีกิจกรรม กิจกรรมมันสำคัญมานะ ก็เดี๋ยวชูที่สะสมไว้ผมก็เอามาแลกแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดสิบคู่ใช่ไหมชูก็เปลี่ยนมาเป็นหมวก อ่า เป็นหมวกเบียร์เนาะ Refine Ranking Hat V หนึ่งร้อยห้า นะ อ่า จริงๆก็ ของแรกก็เยอะนะ อ่า ของแรกก็เปลี่ยนไป แต่ว่า ด้วยแต้มแรกเนี่ย ไม่แน่ใจว่า มันจะคุ้มกว่าซื้อไหม ผมว่าซื้อน่าจะถูกกว่าไหม ถ้า ขายหมวกเนี่ย ยี่สิบ แต้มก็ราวๆ ห้า เอ็ม ผมไม่แน่ใจว่า ไอหูบัตเตอร์ไฟเนี่ยมันมัน ไปซื้อเอามันได้ต่ำกว่า ห้า เอ็ม ไหม หรือว่ามันแพงกว่า อ่า ก็คือ ยี่สิบ แต้มก็คือ ห้า เอ็ม หมดเลยของพวกนี้นะ หูอพวก หมวกอสามอะไรพวกนี้ เดี๋ยวต้องรอไปเช็คราคาดูอีกทีนะ แต่ ตีบวกมาเช็ค rate ดูนะ เจ็ดสิบ ใบถ้าหนึ่งในสามก็ น่าจะประมาณ ต้องให้ได้ประมาณ ยี่สิบสาม ใบ อ่า คือตั้งเป้าไว้บวกห้าต้อง ยี่สิบสาม ใบ แต่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวก็จะตี สะสมบวกสี่ไปก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยว ค่อยๆตีไป เดี๋ยวดู rate บวกสี่กันว่ามันจะยากหรือเปล่า ให้ดูสัก ห้าหกใบก่อน อืม โห <laughs> ใบแรกก็แตกเลยนะ ตีสามครั้ง ครั้งที่สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์แหกมาเลยอ่ะ เออ แต่ล่าสุดนี้ผมตี อ่า ตีคอมบวกสิบไปหกอันไม่ติดเลยนะ มายากเหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่ะ ถือว่าสวยอยู่ สองใบ นี่ คล้ายๆกับว่า หายไปครึ่งๆเลยนะ อืม เหมือนกับว่ามันหายไปครึ่งๆเลยอะ ผมไม่แน่ใจว่าต้อง โอ้โห ดูดิ แหกไปสามแล้วติดแค่สองอะ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ มาบ่อยมากเลยอะ เออ อันนี้คือแบบ เรทที่เป็นนะตอนนี้นะ ดูดิ แหกสี่ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ มาบ่อยมากเลยอะ เออ ตีติดสองบวกแหกหนึ่ง ตีติดสองบวกแหกหนึ่ง คือ เฮ้ย โอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย ที่ ตีคอมบวกสิบโอกาสติดสิบแม่งไม่มาเลยโอ้โหดูดิ ผมว่าโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องรอไม่ต้องรอลุ้นบวกห้าเลยนะ คลิปนี้คือ ถ้าเรทมันเป็นอย่างนี้ผมว่าเจ๊งแน่นอนอ่ะ ผมว่าขาดทุนแน่นอนแต่ก็ต้องตีนะเพราะว่าสะสมมากะมาแลกของรูนแต่ว่า เฮ้ยทำไมสิบเปอร์เซ็นต์มันมา ง่ายขนาดนั้นน่ะ ไอตอนผมตีสิบเปอร์เซ็นต์ติดไม่เห็นมันขนาดนี้เลยวะเออตีตั้งหกเจ็ดครั้งแหกหมดเลย โหแบบนี้แย่นะแบบนี้แย่จริง แหกบ่อยเกินอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูว่าบวกสี่ได้เท่าไหร่คือมีมาเจ็ดสิบอ่ะอืมถ้าแบบแหกเกินครึ่งก็โอ้โหแย่เกินนะ อย่างน้อยก็ต้องให้มันติด สักครึ่งนึงอ่ะสามสิบห้าใบไม่รู้ถึงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวนั่งตีไปเรื่อย หรือว่าเราเป็นเพราะเราแย่งกันตีวะเราต้องไปแมปอื่นป่าวะ คนมันนั่งตีกันเยอะ
อ่ะ ก็โหแหกแหกไปบานอะ แหกเยอะมาก สิบเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้ทำงานจัดเลย ได้กี่ใบน่ะ สามสิบสองใบโห ยังไม่ถึงครึ่งเลยครึ่งหนึ่งต้องสามสิบห้านะแต่ก็โอ้ย ไม่ไม่ห่างมาก โอเค อยากได้สักยี่สิบใบอะถึงป่าวะ เฮ้ยติดปห้าดีว่ะ ไปเลยติดสองแหกหนึ่งติดสามแหกหนึ่ง เฮ้ยติดสี่แหกหนึ่งเว้ยเอาดิ อุ้ยติดห้าแหกหนึ่งสวยเลย ห้าแหกสอง อ่าหกแหกสอง เฮ้ยเจ็ดแหกสองเอาว่ะ แปดแหกสอง เก้าแหกสองเฮ้ยเกินไปเปล่าอุ้ยสิบ โอเคสิบแหกสามไม่ถือว่าโอเคนะ มันติดว่าห้าดีอ่ะสิบเอ็ดแหกสาม โอ้ยสิบสองแหกสามว่ะ สิบสามแหกสามเฮ้ย สิบสี่แหกสาม เอาดิสิบสี่แหกสี่หุ้ยติดโคตรเยอะ สิบสี่แหกห้า สิบสี่แหกหกเอ้ยเริ่มละ สิบสี่แหกเจ็ด ไอ้พอพอสิบสี่แหกแปดพอแหกมันก็แหกยับเลยว่ะ แหกเก้า อ่าสิบห้าแหกเก้า สิบห้าแหกสิบ สิบหกแหกสิบ อ่าสิบเจ็ดแหกสิบ สิบเจ็ดแหกสิบเอ็ด สิบแปดแหกสิบเอ็ด สิบเก้าแหกสิบเอ็ด ยี่สิบแหกสิบเอ็ดอุ้ยเยอะนะ โอเค ยี่สิบเอ็ดใบ เกือบเกือบได้ ยี่สิบสามใช่ไหมตั้งเป้าไว้ยี่สิบสามเอ้ยถือว่าคุ้มนะ เออมันมาคุ้มตรงที่ติดบวกห้าบ่อยมากนี่แหละอืมแต่ถ้าเทียบกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนบวกหนึ่งถึงบวกสี่แม่งแหกบ่อยมากเลยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แหกบ่อยมากเลย แต่ยังดวงดีที่แบบ ติดบวกห้าเยอะนะ โอเค rate ก็ประมาณนี้นะครับผมนะถ้ามีวิธี ให้มันแหกน้อยตอน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะตีพวกแบบบวกหนึ่งให้หมดแล้วค่อยมาบวกสองอะไรเงี้ยเห็นเห็นเขาว่ากันแต่มันจะช้าหน่อย แต่ถ้าแบบไม่ได้รีบนะไม่ได้รีบตีก็ ใช้สูตร อะไรก็ได้ที่มันแบบ รักษา บวกสี่ไว้ได้เยอะๆมันจะได้ลุ้นบวกห้าได้เยอะนะก็ถือว่า rate โอเคนะ สำหรับ อ่า Refine Ranking วี หนึ่งร้อยห้า นี่ก็ลองดูได้ครับลองดูได้เออผมว่าทีแรกกะว่าแบบไม่น่าไม่น่าจะตีไม่น่าจะดีอ่ะเพราะว่ามันแหกเยอะใช่ไหม เออแต่มันมาติดบวกห้าดีก็ถือว่ารอดตัวไป ผมก็ถึงก็ต้องย้ายเมืองเลยนะเออเพราะว่ามอลล็อกมีตีกันสี่ห้าคนโหแหกกันยับยับเลย โอเคเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ